โมซาซอร์หรือเปล่า อุ้ยโอ้อุ้ย อุ้ยไม่ใช่ว่ะ ไม่น่าใช่โมซาซอร์มันน่าจะเป็นจิ้งจกใต้น้ำ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dinosaur Prehistoric Survivor นะครับ ผมว่าน่าจะมีหลายคนเคยดูผมเล่นกันมาแล้วนะสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแบบว่าเราจะได้เข้าไปอยู่ในยุคของไดโนเสาร์เรียกได้ว่าสัตว์ในเกมเนี้ยจะทำเหมือนจริงมากนะครับ จะเหมือนจริงแบบอ้างอิงตามประวัติศาสตร์ไดโนเสาร์เลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมากลับเล่นกันเพราะว่าเฮ้ยเราจะกลับมาเล่น <laughs> พูดอะไรวะเนี่ยพูดงงๆนะเพราะว่าตอนนี้ตัวเกมรู้สึกว่าจะอัปเดตมามากมายเลยทีเดียวครับ นี่มันจะมี Survivor Mode Arcade Mode Free Roam นะครับ ก็คือเล่นแบบว่า แบบอิสระอะไรประมาณนี้นะ ระบบการบังคับเป็นไงบ้าง มี buff R นะ เดี๋ยวเราต้องเรียนรู้ระบบการบังคับก่อน มี Special มี Light Attack อ๋อ มีการคำราม แล้วก็มีการ track น่าจะ track พวกอาหารอะไรพวกนี้นะครับ โอเค เสียง ผมว่าเสียงต้องปรับหน่อย อันนี้คือดนตรีเหรอ เดี๋ยวต้องไปปรับด้านใน ไม่งั้นงง ตอนนี้มันจะมีให้เล่นทั้งหมด 4 แบบนะ 4 map นะครับ ผมว่าอันนี้น่าสนใจ อันนี้คืออัปเดตใหม่ ผมไม่เคยเล่นอันนี้ อันนี้จะเป็นแบบเหมือนกับ ให้เราลงน้ำได้หรือเปล่านะไม่แน่ใจ ระบบเสียงพอดีไหม น่าจะดังพอดีอยู่นะ โอเค ไปเลยครับ อ๋อให้เรากำจัดการเดียนหรือผู้พิทักษ์นะครับแห่งแดนนี้ กูตัวเท่านี้จะให้กูไปฆ่าเลยเหรอ ดูมันยังเล็กๆอยู่นะ ดูเหมือนยังเล็กอยู่เลย เหมือนไม่ได้โตเต็มที่ นี่มันคล้ายๆสไปโนเลยเว้ย ไปลองดูกัน เหมือนค่าหิวเราจะไม่เต็มมาทุกคน มันต่ำเตี้ยเรียดินมากเลยนะค่าหิวนะครับ เฮ้ยข้างหน้ามีแหล่งอาหารนี่หว่า ข้างหน้ามีแหล่งอาหารทุกคนโอ้ยมันกำลังกินตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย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 เดี๋ยวเปิดมากัดเฮ้ยว้าบเหรอคำรามก่อนคำรามจะ buff stamina ได้ใช่ไหมเอ้ยมาเด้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 มันใช้ warp ว่ะใช้ warp ว่ะเอ้ยตบตบล่วงไปเด้ล่วงไปเด้ เหมือนมันกินได้เฉพาะไอ้ซากอย่างนี้เหรอ กินก่อนกินก่อน อุ้ยอิ่มเลยสุดยอด เรียบร้อย ซากนี้กินได้ปะ อ๋อซากทั่วไปก็กินได้เหมือนกันนี่หว่าเหมือนจะทำดีขึ้นกราฟิกสวยขึ้นนะเนี่ย ดูจากพื้นนี่โอ้อัปเดตมาที่ได้แต่ตัวเกมเป็น engine เก่าไงยังใช้ Unity อยู่เลยนะครับ เขาบอกว่าไดโนเสาร์เรา คือจะมีความสามารถในการว่ายน้ำได้นะครับดำน้ำได้นั่นเอง อ๋อแต่ว่าไม่สามารถจะดื่มน้ำทะเลได้นะครับเพราะมันเค็มครับผม กด E ดำน้ำกด Q ขึ้นสู่ surface ก็คือผิวน้ำ เฮ้ยแจ๋วว่ะ <laughs> เมื่อก่อนมันแบบไม่สามารถดำน้ำได้เฮ้ยมันเท่ว่ะเท่ขึ้นเท่ขึ้นเท่ขึ้นแล้วใต้น้ำมีอะไรบ้างขอลงไปดูหน่อย โอ้โหสวยงาม อันนี้น่าจะเป็นปลาซีลาแคนนะทุกคนกัดในน้ำด้วยวะเฮ้ยได้อยู่ว่ะกัดในน้ำได้อยู่อ่ะ เดี๋ยวมันบังคับในน้ำยากว่ะกินดิกินปลาดิกินปลาดิไม่หมุนไปทางด้านนู้นวะเนี่ยอ๋อ เรียบร้อยเลยเอากัดทีเดียวปลาหายเลยครับ มีปอดด้วยนะ มันขึ้นรูปปอดมาเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ในน้ำได้นานแค่ไหนตอนนี้ ผมต้องสำรวจใต้น้ำนี้ก่อนโอ้ในน้ำสวยกว่าข้างบนอีกนะเนี่ย ใช้ได้เลยทีเดียว เหมือนจะสุดแค่นี้หรือเปล่าข้างหน้านี้เปล่ามีซากฟอสซิลนะครับอยู่ด้านล่างด้วยขึ้นก่อนขึ้นก่อน ข้างบนเหมือนน่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากหลักๆเลยคือมันจะให้เราอ่ะ เดินทางในน้ำนะครับตรงนี้ไปก่อนแน่นอน ดำน้ำดำน้ำ เลย นี่ปลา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 กินปลากินปลา อ๋อค่าหิวเต็มตลอดเฮ้ยเหมือนข้างหน้ามีแหล่งน้ำ โอเคผมเจอแหล่งน้ำอีกจุดหนึ่งที่น่าจะเป็นน้ำที่กินได้แล้วก็ มันมีนักล่าอยู่2รอบนี้เราอาจจะต้อง2 ต่อ 1ครับ เฮ้ยมีถึง3ว่ะ แย่แล้วแย่แล้ว กินน้ำก่อน เติมน้ำให้เต็ม คือร่างกายเราต้องพร้อม มัน3ตัวเรา1ตัวเราไหวไหมเนี่ย skill ผมในเกมนี้ก็ยังกากๆอยู่ด้วยว่ะผมต้องหวดอย่างโดยด่วนหวดมันอย่างโดยด่วนแล้วก็ต้องจุกหลบ นั่นแหละนั่นแหละ ตบเข้าไปให้ร่วงมันลุมครับมันลุม ถอยก่อนเราต้องใช้ step ครับผม ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งระวังตัวนี้หลักๆเลยจะเป็นท่าพุ่งเว้ย พุ่งไปอัดไม่ถึงพุ่งไม่ถึงพุ่งไม่ถึง หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวรอมันชาร์จเราจะ counter attack มันชาร์จมาชาร์จมามันชาร์จมานั่นแหละตรงนั้นแหละตบหน้าตบหน้าเลือดสาดถอยถอยเว้ยถอยเว้ย มาเว้ยมาเว้ยเอาเด้เอาเด้เอาเด้หันปะล่ะหันปะล่ะหันปะล่ะกูจุกกูย้าย step จุกมาตัวนี้โดน ปุ้มไม่ตายวะไม่ตายเหรอเรียบร้อยเรียบร้อยคิวเรียบร้อยคิวเดี๋ยวเลือดสาดขึ้นจอเลือดสาดขึ้นจอโอ้ตัวนี้เก่งตัวนี้เก่งตัวนี้เก่งจ่าฝูงเหรอจ่าฝูงเหรอถอยก่อนถอยหลบก่อนพุ่งแน่พุ่งแน่ปากนี้พุ่งแน่ กูว่าแล้วอยู่ด้านหลัง เรียบร้อยตายกินซากเลยทีนี้ กินได้ปะกินได้กินได้กินได้ นี่เติมเลือดได้นี่หว่าเวลากิน เรียบร้อยตัวนี้กินได้แค่นี้เหรอกินอีกดิ อันนี้รอบสองแม่งเลือดไม่ขึ้น เปลี่ยนตัวกิน นะกินตัวเดิมนี่คือแบบ ไม่ได้เลือดต้องกินตัวใหม่ เรียบร้อยเลือดเราเต็มครับ นี่ก็มีอีกซากหนึ่ง อ๋อหลักๆเลยคือให้เดินทางไปเรื่อยๆเว้ย จนกว่าจะได้เจอกับบอสครับในโหมด Survivor หรือว่าการเอาชีวิตรอด อันนี้เป็นน้ำใช่ไหมเหมือนเหวเลย <laughs> กูนึกว่าเหว วิน้ำใต้ถ้ำ มีฉลามปะเนี่ยต้องระวังฉลามนะ พยายามอยู่ด้านล่างไว้เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าข้างล่างมีตัวอะไรบ้างถ้าเราอยู่ข้างบนเนี่ยเราจะเป็นเป้าของตัวที่อยู่ในน้ำไม่น่ามีตัวอะไรมากเฮ้ยข้างหน้าเจอว่ะ ซีลาแคนนี่ว่ะสบายมากกินก่อนเรียบร้อย ขึ้นสู่ผิวน้ำก่อนตรงนี้น้ำไม่ลึกมาก อุ้ย เดี๋ยวตรงนี้ขึ้นไปได้ปะเนี่ย เหมือนมีแหล่งน้ำไงเห็นแหล่งน้ำ กินน้ำก่อน ค่าน้ำนี่รู้สึกว่ามันจะลงค่อนข้างง่ายมาก stamina หมดคำราม buff stamina ได้นะตัวนี้นี่เปิด buff ได้โอเค เรากินน้ำก่อนแล้วเราก็ค่อยเดินทางกันต่อ เติมน้ำให้เต็มที่ ไปกัน บอสไม่รู้ว่าไปหลบอยู่ที่ไหนเหมือนกันนะ แต่ผมว่าน้ำตรงเนี้ยมันใหญ่มันอาจจะมีตัวอันตรายได้นะ ไม่แน่นะ ลงมาดำดูก่อนเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อซีลาแคนอุ้ยโมซาซอโมซาซอโมซาซอหรือเปล่าอุ้ยโอ้อุ้ย อุ้ยไม่ใช่ว่ะไม่น่าใช่โมซาซอมันน่าจะเป็นจิ้งจกใต้น้ำ เรียบร้อยตาย โอ้ยยังดูน่ากลัว กินไม่ได้ด้วยกินใต้น้ำไม่ได้ด้วยเพราะว่าเวลาอยู่ใต้น้ำอ่ะกด E มันจะเป็นการดำน้ำนะครับตอนนี้ เลือดเกือบหมดโอ้โห ทางเดียวที่จะเพิ่มเลือดได้คือเราต้องหาอะไรกินข้างบน กินใต้น้ำไม่ได้ว่ะเฮ้ยหรือว่า เดี๋ยวนะหรือเรากดการกัดธรรมดาจะเป็นการกินใต้น้ำเลยวะ หรือต้องกินปลาเพื่อเติมเลือดใต้น้ำ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ลองกินปลาดูก่อน ซีลาแคนเข้ามาพอดีเรียบร้อย เหมือนไม่ค่อยขึ้นว่ะ ไม่น่าจะขึ้นนะทุกคนผมว่า ไม่ได้แล้วอะ ไม่ได้ครับผมกินใต้น้ำไม่ได้จริงด้วยคือว่ายน้ำได้จริงแต่ห้ามกินใต้น้ำนะครับ ไปต่อเดี๋ยวตัวนี้มาผมว่าผมหนีดีกว่า แม่งโหดเกินมีท่าพุ่งปั่นอ่ะเหมือนจระเข้เลย stamina ก็หมดไวด้วยเวลาอยู่ในน้ำข้างหน้านี่ขึ้นได้แล้วใช่ไหม แต่ประเด็นคือถ้าเกิดว่าผมเจอตัวโหดเนี่ยอันตรายมาก เขาบอกว่าเราถึงพื้นที่ที่แบบมีนักล่าขั้นสุดแล้วตัวนี้คือเจ้าของเขตเลยนะครับ นี่แหละผู้พิทักษ์แล้วเลือดกูไปเต็มอ่ะกูไปเจอตัวนู้นมากูก็จะตายอยู่แล้ว มาเจอมึงอีก เดี๋ยวก่อน โอ้โห อิชิโยเวเนเตอร์ครับ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่งแน่พุ่งแน่ ขอเติมเลือดก่อนขอเติมเลือดก่อนขอทีขอทีเถอะได้แล้วให้มันเลือดเต็มกับเลือดเต็มอุ้ยแม่งเปิดก่อนมันเปิดก่อนมาตบคืน เอาดิวะเฮ้ยเฮ้ยกูว่ากูตายว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เติมเลือดได้บอกวะเฮ้ยเติมเลือดได้ทีเดียวว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เดี๋ยว เวรกรรมกว่าจะเดินมาถึง มันพุ่งเลยระวังระวังรอพุ่งรอพุ่ง โอเคจังหวะนี้ละมึงจังหวะนี้ละมึงจุกหลบจุกหลบจุกหลบ แม่เอ้ยเสียดายเมื่อกี้โดนเปิดตอนไปกินนี่นั่นอยู่ ต้องรอจังหวะจุกอย่างเดียวครับจุกอย่างเดียวครับจุกอย่างเดียวครับ พุ่งมาพุ่งมาพุ่งมา ไปไหนแล้วอุ้ยแม่งมันแดดอย่างไกลทุกคน แดดโคตรไกล นี่แหละจังหวะนี้แหละน่าจะพอได้อยู่เฮ้ยกูก่อนกูขอเปิดก่อนเอื้อเรียบร้อยตายห่าเลยครับผม โอ้โหไม่สามารถฆ่ามันได้คือถ้าเราฆ่าไม่ได้เราจะมาเริ่มใหม่ เดี๋ยวผมจะกลับไปใหม่ทุกคนผมจะต้องฆ่ามันให้ได้วันนี้ไก่ด้วยมึงไอ้ซาด ตอนนี้ก็ได้เวลาล้างแค้นแล้วนะทุกคนรอบนี้คิดว่าก็คงจะไม่น่าผิดพลาดอะไรครับเหมือนผมเห็นไอ้ลูกเนี้ยลอยๆตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว อ๋อมันคือเนื้อนี่มันคือจุดให้เราแบบมาฟาร์มนี่หว่าคือมากิน เติมอาหารเติมเลือดก่อนที่จะไปลุยเมื่อกี้ผมไม่ได้แวะตรงนี้ไงแต่ผมเห็นแล้ว แต่ผมดูไม่ออกว่ามันคืออะไร ไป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  เมื่อกี้มันพลาดทางเทคนิคทำให้เราโดนเปิดครับ เอาละไปครับผม ตอนนี้เขาบอกว่าให้หลีกเลี่ยงการโจมตีแล้วก็รอคอยให้มันเหนื่อยนะก่อนที่จะโจมตีครับ โอเคกูว่ามันน่าจะเหนื่อยไม่เป็นหรอก มาคุณคอมรามเอาเลยมันเปิดบัฟนี่มันเปิดบัฟนี่ ถอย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  รอจังหวะรอจังหวะเคาน์เตอร์นั่นแหละผมจะวิ่งจนเหนื่อยมันจะวิ่งจนเหนื่อยได้อุ๊ยอุ๊ยอู้พุ่งแรงว่ะ คือพุ่งแรงมากเดี๋ยวร้อยมันเหนื่อยก่อนร้อยมันเหนื่อยก่อน งั้นไม่น่าไหวครับตอนนี้ เหนื่อยเป็นปะเหนื่อยปะเฮ้ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยหอบแล้ว เหนื่อยหอบแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ได้อยู่โอเคสักสองที โอเคโอเค คือมันจะพุ่งประมาณสัก3ทีก่อนที่มันจะเหนื่อยนะ เราโดนอีกทีหนึ่งเราน่าจะตายครับทุกคน ระวัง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  โอเค หอบยังหอบยังหอบแล้วหอบแล้วหอบแล้ว หอบแล้วหอบแล้วโอ้ถอย ถอยเลยถอยเลยอุ้ยแม่งโอ้รอบนี้มันพุ่งอย่างไกล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเหนื่อยกว่ามันอีกกูเหนื่อยกว่ามันอีก กูเหนื่อยกว่ามันอีกเฮ้ยกว่ากูจะเดินมาตรงนี้ไกลมาก ไกลมากเลย กินก่อน กินก่อน ได้อยู่แม่งเลือดมันอย่างเยอะ เลือดอย่างเยอะเลือดอย่างเยอะไม่ง่ายไม่ง่ายตัวนี้ไม่ง่ายตัวนี้ไม่ง่าย เอาละรอเหนื่อยครับรอเหนื่อย เราต้องรอจังหวะที่มันเหนื่อยเท่านั้นถึงเราจะตีมันได้ ยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อยแข็งแรงจัด โอเค เหนื่อยแล้ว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 ทีนี้แหละจัดเลย จัดเลยจัดเลยได้แค่นั้นละได้แค่นั้นละ เราได้แค่นั้นครับเราได้แค่นั้นครับ โอเค มามึงมามึงมา มึงมาเลย เดี๋ยวรอบนี้เราจะต้องคำรามเปิด buff หน่อยเพราะว่าผมว่า เรา stamina รีช้ามากโอเค buff ก่อน buff ไปก่อนได้ตีเปล่าไม่รู้นะตอนนี้เอาเด้ชาร์จก่อนตบไปพุ่งเข้าก่อน หลบมาหลบมาไม่โดนโชคดีไม่โดนเมื่อกี้ถ้าโดนเรียบร้อย3 step 3 step วนก่อนวนก่อน อีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียวทีเดียวได้บวกแล้ว มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วพี่ไปเลยพุ่ง โจมตีโจมตีถอยถอยเลยถอยเลยจุกจุกจุกโดนปะเนี่ย เฮ้ยหมดแรงแล้วนี่หว่าใช่ป่าวะ เมื่อกี้เหมือนหมดแรงอ่ะอุ้ยแต่มีท่ากระโดดกัดด้วย เดี๋ยวยังไงเหนื่อยง่ายขึ้นป่ะผมว่ามันเริ่มเป็นเฟส2ของบอสป่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่มี2ท่าคือไปแล้วจะมีการกระทืบด้วยนะตอนนี้ต้องระวังให้ดีเฮ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนนี่นี่อุ้ยจริงด้วยจริงด้วยมีการกระทืบจริงด้วยเอ้ยแต่ระหว่างกัดมันเหมือนได้เลือด เมื่อกี้เหมือนได้เลือดเพิ่ม ระวังระวังระวังมันใกล้ตายแล้วประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้แต่หลอยได้อยู่ มันก็เริ่มหมดแรงไงเลือดมันสาดแล้วไงมาปิดฉากปิดฉาก ปิดฉากเรียบร้อยวู้ complete นะครับ นี่เป็นด่านของด่านน้ำ จัดการเสร็จกินมัน กินมันปิดฉากเลยเรียบร้อยในที่สุดผมก็เป็นเจ้าที่คุมดินแดนนี้จนได้นะครับผมเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูเกมนี้กันต่อกับแดนอื่นๆนะครับหรือโหมดอื่นๆก็คอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันก็อยากให้เปลี่ยนแนวเปิดใจมาดูกันบ้างมันอาจจะแบบเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆให้ได้ดูไดโนเสาร์นะครับเพราะว่าเราเนี่ยก็อยู่กับไดโนเสาร์มานานแล้วหวังว่าคงชื่นชอบกันแล้วกันยังไงก็เจอกันใหม่ครับคลิปหน้ากับ Prehistoric Dinosaur นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม